จังหวัดสุโขทัยเองก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามถนน ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะคะนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านก็ไปเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% และรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางข้าม สืบเนื่องจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนั้นได้มีการกำหนดให้วันที่ 21 ของทุกเดือนนั้นเป็นสัปดาห์แห่งการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามถนน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอทุ่งเสลี่ยม แล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องรวมถึงน้องๆนักเรียนโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จังหวัดสุโขทัยนะคะก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานนะคะในด้านของความปลอดภัยทางถนน พร้อมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนผ่านการจัดกิจกรรมนะคะรณรงค์การสวมใส่หมวกกันน็อกนิรภัยแบบ 100% และกิจกรรมนะคะเพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม โดยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจัง ควบคู่ไปกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีความตระหนัก มีจิตสำนึก และมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยนำกรอบปัจจัยเสี่ยง ตามมาตรการคนรถถนนสิ่งแวดล้อมและบริการหลังเกิดเหตุ รวมถึงการจัดทำปรับปรุงทางข้าม การแก้ไขจุดเสี่ยงต่างๆ ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะก็นี่ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของในจุดที่มีความชุกชุม
ค่ะ ใช่โรงเรียน วัด ชุมชนนะคะทางตลาดต่างๆ
โรงพยาบาลชุมชนต่างๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็ต้องมีการดูแลกันเป็นอย่างดีคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยที่ผ่านมามีข่าวในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
อือฮึ แล้วมันน่าเศร้าใจว่าเกิดขึ้นบริเวณชุมชนที่มีโรงเรียนนี่แห่ละมันน่าเศร้าใจตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะเพราะเดือนหน้าเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนเดินทางเยอะมากกลับภูมิลำเนาอุบัติเหตุเยอะ
ใช ใช่ พอกลับภูมิลำเนา
อืม
เรียบร้อยแล้วคุณมีวันหยุดยาวเยอะ
ใช่ค่ะ
นอกจากวันหยุดยาวเยอะพอเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงของเทศกาลปีใหม่ก็จะมีเทศกาลประจำปีของแต่ละจังหวัดอย่างเช่นงานกาชาดงานประจำปีต่างๆ
อืม ใช่อือฮึ
แล้วใกล้ปีใหม่คุณปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรต่างๆก็จะเดินทางกันตลอดไม่ว่าจะในพื้นที่ชุมชนเองพื้นที่ของจังหวัดหรือการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยนะคุณผู้ชมอันนี้นี่แหละถ้าเกิดว่าเราประมาทถ้าเราไม่เช็ครถให้ดีไม่เตรียมความพร้อมไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะนี่ก็เป็นความห่วงใยจากทีมงาน
ใช่ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
NBT พิษณุโลกค่ะ
ใช่